เปิดช่อง YouTube ใหม่ พี่น้องอย่าไปสนใจเรื่องพวกนี้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้พี่น้องเนี่ยหมดกำลังใจแล้วก็ไม่อยากทำช่อง YouTube ต่อไปนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะเอาประสบการณ์ตรงล่าสุดเลยดีกว่านะครับนะที่ผมเนี่ยได้มีโปรเจกต์นะครับในการที่จะปั้นช่อง YouTube ให้มีคนติดตามนะ หนึ่งพัน คนภายใน 30 วันนะแล้วก็วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ ห้า ที่ผมได้เปิดช่องใหม่แล้วนะครับตอนนี้ก็พูดตรงๆเลยนะครับว่าคนติดตามก็ยังไม่ได้เยอะอะไร เพราะว่าผมก็อยากที่จะทดลองอะไรแปลกๆใหม่ๆ เพื่อที่ว่าจะมาเล่าให้พี่น้องฟังว่าทำแบบไหนมันเกิดผลอย่างไร แบบไหนที่ไม่จำเป็นที่เราจะต้องใส่ใจบ้างนั่นเองนะครับนะวันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะที่ผมต้องบอกวันที่ก่อน เพราะว่าผมไม่อยากให้พี่น้องนะครับยึดติดนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดในวันนี้เนี่ยเผื่อว่าใครมาดูอีกอาจจะเป็นปีหน้าหรืออย่างไรนะครับพี่น้องก็จะต้องเอ่อใช้วิจารณญาณดีๆนะเพราะว่าโลกออนไลน์เนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะสิ่งที่ผมพูดวันนี้เนี่ยก็อาจจะใช้ไม่ได้ในปีหน้าหรือว่าอีกสามเดือนข้างหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงต้องบอกวันที่ไว้ก่อนนั่นเองนะครับอ้าวสิ่งอะไรบ้างครับผมที่ผมไม่อยากจะให้พี่น้องเนี่ยไปใส่ใจนะกับการที่เราเปิดช่องใหม่นะครับผมอันดับแรกเนี่ยผมเจอบ่อยที่สุดเลยนะบ่อยมากๆเลยก็คือหนึ่งเรื่องของการตั้งชื่อช่องนั่นเองนะครับนะจริงๆแล้วเนี่ยการตั้งชื่อช่องเนี่ยหลายคนอาจจะเข้าใจว่ามันก็เหมือนกับการตั้งชื่อร้านนะที่เราจะต้องดูฮวงจุ้ยใช่ไหมจะต้องตั้งชื่อให้มันมงคลหรือจะต้องตั้งชื่อให้มันคล้องจองอย่างไรนะส่วนตัวผมนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพูดถึงหลักการตั้งชื่อช่องก่อนแล้วก็จะพูดก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ต้องใส่ใจอะไรนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยชื่อช่องเนี่ยเรียกได้ว่าตั้งออกมาแล้วจริงๆมันก็ไม่มีผิดมีถูกหรอกนะครับแต่โอกาสที่คนจะจำได้เนี่ยมันก็จะยากนั่นเองนะครับหลายคนเวลาตั้งชื่อช่องเนี่ยก็จะแบบว่าหนึ่งเอาที่หลักๆที่ผิดกันเยอะๆนะส่วนตัวที่ผมคิดว่าผิดนะก็คือมีคำว่า channel นั่นเองนะก็คือ C H A N N E L นะแบบนี้ผมว่าพี่น้องเอาออกไปได้เลยนะเพราะว่าคำคำนี้เนี่ย เอ่อมันก็ไม่ได้สื่อสารถึงอะไร นะครับแล้วก็เติมลงไปเนี่ยคนดูเขาก็ ไม่รู้สึกหรือว่าไม่ได้ช่วยอะไรให้คนดูรู้เรื่องอะไรเลยนะครับแล้วมันก็จะยาวเปล่าๆด้วยนะอันดับแรกคือคำว่า channel เนี่ย พี่น้องก็เอาออกได้เลย นะครับต่อมาครับผมอันที่สองที่ผมคิดว่าพี่น้องควรจะเอาออกเนี่ยก็คือในส่วนของ แฮชแท็กนั่นเอง นะบางคนผมก็เจอนะโอ้โหมีแฮชแท็กอยู่ในชื่อช่องอีกนะครับหรือว่ามีตัวอักษรหรือตัวอักขระอะไรแปลกๆเช่นมีเป็นรูปอะไรนะ รูปสามเหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมอะไรที่มันแปลกๆอันนี้เนี่ยผมก็ไม่แนะนำ นะเหตุผลที่ไม่แนะนำก็เพราะว่า เวลาที่คนเนี่ย นะครับจะพิมพ์ค้นหาช่องเนี่ย เขาก็ไม่สามารถที่จะพิมพ์อักขระแปลกๆแบบนี้ได้ นะทำให้โอกาสที่เขาเนี่ยจะเจอช่องของเรา นะครับมันก็จะยากมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะพอเขาเจอช่องของเรายากแล้วเนี่ย ก็ทำให้เราก็พลาดโอกาส นะครับที่เราจะได้ยอดวิว นะที่เราจะได้คนติดตามเพิ่มเติมนั่นเอง นะอันดับที่สองก็คือ ตัวอักษรตัวอักขระแปลกๆ ก็อย่าใส่ลงไปนั่นเองนะครับผม นะแล้วก็อันที่สามครับผมพี่น้องก็จะต้องชัดเจนนะ ว่าเราเนี่ย จะจับกลุ่มคนดูกลุ่มไหนอย่างไร นะถ้าจะจับกลุ่มคนดูเนี่ยปกติแล้วหนึ่งช่อง ก็จะจับกลุ่มคนดูได้กลุ่มเดียวนะ ถ้าเราจะให้คนดูเป็นคนไทยผมก็แนะนำว่า ชื่อช่องนะครับที่ตั้งเป็นภาษาไทยเลยเนี่ยผมว่ามันก็จะทำให้ อ่านแล้วเนี่ยก็เข้าใจได้ง่ายกว่า อ่านแป๊บเดียวเช่นสมมตินะถ้าผมขายกล้วย นะครับแล้วก็ผมก็ทำช่องเกี่ยวกับสอนการปลูกกล้วย ผมก็ตั้งตรงๆเลยว่าเอ้า พี่เสกนะครับ พี่เสกสอนปลูกกล้วยแบบนี้ผมว่าก็จะทำให้คนดูดูแล้วเข้าใจได้ง่ายว่ามาช่องนี้เนี่ยเจอกล้วยแน่ๆ นะครับก็มีโอกาสที่เขาจะเข้ามาดูถ้าเขาชื่นชอบกล้วยหรืออยากจะมีอาชีพปลูกกล้วยขายนั่นเองนะครับผม นะต่อมาครับผมอันนี้ก็คือเรื่องของการตั้งชื่อ นะแล้วก็แนะนำว่าให้มีชื่อของเราเนี่ยอยู่ในชื่อช่องด้วย นะ เช่นคำว่าพี่เสกเป็นต้นนะครับผมก็เป็นชื่อของเราด้วยนั่นเองนะ อ่านะครับผมพี่น้องเดี๋ยวตรงนี้แป๊บนึงนะครับผม ขอข้ามแยกก่อนอ๋อ นะครับก็กลายเป็นพี่เสกนะชื่อของเรา แล้วก็เป็นวรรคตามด้วยสิ่งที่เราทำก็คือสอนปลูกกล้วยอันนี้ผมแนะนำเลยนะ นะครับซึ่งผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย พี่น้องอาจจะสับสนนะครับว่าเอ๊ะ ผมเนี่ยไม่แนะนำนะครับให้มือใหม่เนี่ย มาโฟกัสเรื่องของการตั้งชื่อช่อง เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าผมก็เคยเจอนะ ว่ามือใหม่เนี่ยโอ้โห มัวแต่คิดชื่อช่อง คิดแล้วคิดอีกคำคล้องจองไม่ได้ ชื่อนั้นดีไหมชื่อนี้ดีไหม สรุปสุดท้ายก็คือไม่ได้ลงคลิปไม่ได้ทำคลิปสักที นะครับเพราะฉะนั้นเริ่มต้นพี่น้องไม่ต้องไปซีเรียสอะไรเลย นะเพราะว่าชื่อช่องเนี่ย มันแทบไม่มีผลอะไรเลย นะครับยกเว้นว่าเราเริ่มมีคนติดตามแล้วเนี่ย ชื่อช่องมันก็เหมือนชื่อร้านที่มันจะเป็นการสร้างตัวตนทำให้คนจำเราได้นั่นเองนะครับผม นะอันนี้ก็คือเป็นประเด็นข้อแรกเรื่องของชื่อช่อง นะแล้วก็ต่อมาครับผม ต่อมาข้อที่สอง ที่ผมเนี่ยไม่อยากให้พี่น้องมือใหม่ไปใส่ใจ นะครับเพราะมันจะทำให้เราเนี่ยไม่ได้ทำคลิปลง YouTube นะก็คือเรื่องของเจ้าตัวรูปโปรไฟล์ก็จะคล้ายคล้ายๆกับชื่อช่องนะครับผม นะคือบางคนเนี่ยเป็นห่วงภาพลักษณ์ภายนอกมากว่า เราจะต้องมีรูปสวยๆ นะจะถ่ายมุมไหนดีจะแต่งชุดอะไรอย่างไรนะ ผมบอกได้เลยครับช่องใหม่ที่ผมเปิดนะ ตอนที่ผมสอนเนี่ยผมก็ถ่ายสดๆตอนนั้นเลย นะแล้วก็เอาลงไปก่อนเพราะว่า ช่องใหม่ๆคนเขายังไม่รู้จักเรานะครับผมต่อให้เราจะถ่ายรูปอะไรยังไงเนี่ยมันก็ไม่ได้มีผลอะไรอยู่แล้ว นะครับแล้วก็ไม่ได้มีผลเกี่ยวกับ เอ ไอ ในการที่จะนำส่งคงนำส่งคลิปอะไรด้วย นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย พี่น้องก็จะต้อง เอ่อระมัดระวังนะครับจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาไงไม่ใช่อะไรหรอก นะครับผมกลัวพี่น้องจะไปเสียเวลา นะแล้วก็ ทำให้เราเนี่ยไม่ได้ทำคลิปลง YouTube นั่นเอง นะครับในส่วนของเจ้าตัวรูปโปรไฟล์ นะอุ้ยแป๊บนึงนะพี่น้องตัวนี้รู้สึกว่ากล้องจะเบี้ยวไปหน่อยนึง นะครับผมอ่าโอเคพอได้นะกล้องเบี้ยวหน่อยนึง เอ้าโอเคปรับนิดนึงนะพี่น้องโทษทีนะ อ่าโอเคครับต่อมาครับผมข้อที่สาม นะครับ พี่น้องเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเลี้ยวก่อน อ่าขอเลี้ยวก่อนขอเลี้ยวก่อน แวบ อ่า แวบแวบนั่นโอเคครับตอนนี้ก็ประมาณสัก ห้าโมงยี่สิบนะครับผมในซอยมะล่มไทร นะรถบานเลยตอนนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับแต่ก็โชคดีนะครับตอนนี้ก็คือเป็นช่วงที่เด็กเขาปิดเทอมอยู่ นะรถก็น้อยลงเยอะเลยนะครับแต่ตอนนี้ต้องแอบหน่อยนะ เพราะว่ามันมีมันเป็นเลนเดียว นะครับให้รถเข้าไปก่อนอ่า โอเคครับต่อมาครับผมข้อที่สาม นะครับที่ผมไม่อยากให้พี่น้องเนี่ยมาใส่ใจเลยแล้วก็ข้อนี้เนี่ยเป็นข้อที่ทำได้ยากด้วยนะครับผม อ่ามันคืออะไรเหรอมันก็คือในส่วนของ ปกช่องนั่นเองนะครับผมนะเวลาที่เราเนี่ย ไปที่ หน้าช่องของเราในแอป YouTube นะครับ ด้านบนเนี่ยนะครับผมมันก็จะมีแถบอยู่ที่เป็นรูปภาพ นะที่เขาเรียกว่าปกช่องนั่นเองนะตรงนั้นเนี่ย บอกได้เลยครับว่ามันทำได้ไม่ง่ายนะเพราะว่า ขนาดที่เขากำหนดเนี่ย กับรูป ที่มันจะแสดงจริงๆเนี่ยมันไม่ตรงกันนะ ขนาดที่เขากำหนดก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พิกเซล นะแต่เวลารูปที่มันโชว์จริงๆเนี่ยในแอป YouTube เนี่ย มันจะโชว์แค่ตรงกลางอยู่ กรอบสี่เหลี่ยมผืนผ้าหน่อยเดียวเท่านั้น นะครับซึ่งตรงนี้นะครับผมก็มีคลิปสอนแล้วนะพี่น้อง นะ แล้วผมเนี่ยก็ทำลงไป แบบง่ายๆก่อนเลยนะครับเพราะว่าก็กลัวว่าเดี๋ยวพี่น้องจะเครียดซะก่อนว่าจะต้องมาทำปกช่องออกแบบ นะต้องใช้แคนว่าต้องใช้กราฟิกอะไรเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้น อันนี้เนี่ยผมว่าพี่น้อง เอ่ออย่าเพิ่งใส่ใจมันเลยเพราะเดี๋ยวเราก็จะมีโอกาส เลิกทำช่อง YouTube ของเราเสียก่อน นะอันนี้ข้อที่เท่าไหร่แล้ววะข้อที่สี่แล้วใช่ไหมครับผม นะเดี๋ยวต่อมาครับผมเมื่อผมบอกสิ่งที่ พี่น้องไม่ต้องควรสนใจแล้วสำหรับมือใหม่ที่เริ่มต้นทำช่อง YouTube นะครับ นะเดี๋ยวผมก็จะมาบอกในมุมของ สิ่งที่เรา จะต้องสนใจกันบ้างดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะที่เราควรจะสนใจ ในขณะที่เราเป็นมือใหม่เพิ่งเปิดช่อง นะอันนี้ก็คือข้อแรกครับผม สิ่งที่เราต้องสนใจก็คือหนึ่ง นะครับเราก็จะทำ ช่อง YouTube เกี่ยวกับเรื่องอะไรดีนะตรงนี้ นะครับซึ่งพี่น้องเนี่ย ประเด็นนี้เนี่ย ผมก็พูดมาตลอดเลยนะว่ามันเหมือนเป็นการ ติดกระดุมเม็ดแรกนะครับเพราะถ้าเราเนี่ย ไปผิดทางแล้วเนี่ยนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะไม่มีรายได้นะหรือว่ามีโอกาสที่จะ เสียเวลาฟรีในการทำช่องก็เป็นไปได้ นะครับวันนี้ล่าสุดเลยพี่น้องโอ้โห เป็นคำถามที่ผมก็เจอมาพอสมควร แล้ววันนี้ล่าสุดก็เจออีกแล้วนะครับผมนะก็คือ อ่ามีพี่ท่านหนึ่งนะเขาเนี่ย ก็ไปเอาคลิปเด็กคนหนึ่งมานะครับคลิปนี้เนี่ยเขาก็ นั่งนั่งบนรถตุ๊กตุ๊กตุ๊กอ่าเป็นเด็กนั่นแหละ นะรถตุ๊กตุ๊กก็เป็นของเล่นเด็กคันหนึ่ง นะครับเสร็จแล้วเนี่ย เด็กก็ทำท่าขับอย่างเมามันเลย อ่าเสร็จแล้วคลิปนี้ก็ยาวประมาณสัก เอ่อผมว่าน่าจะไม่เกินยี่สิบวินาที นะแล้วก็มียอดวิวเนี่ยโหหลักแสนวิว นะครับแล้วก็พี่ท่านนี้ก็มาถามผมว่าจาน เออพี่อยากจะได้แบบนี้บ้างเนี่ยเอ่อทำยังไงดี นะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย สำคัญมาก สำหรับมือใหม่ในการทำช่อง YouTube นะครับ นะเพราะว่าหลายคนเนี่ยเขาเรียกว่า ยังมีเป้าหมายไม่ชัดเจน นะว่าเราจะทำช่อง YouTube ไปแล้วเนี่ยเราทำไปเพื่ออะไร นะครับแล้วก็เรื่องของยอดวิว นะกับเรื่องของรายได้เนี่ย นะครับมันก็ไม่ได้แปรผันตามกันเสมอไปนะ นะครับ ที่ผมอยากจะถามพี่น้องนะครับผม ก็คือว่า ถ้าเราทำคลิปเด็ก นะอาจจะเป็นลูกเราก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็น ของลูกเด็กของใครก็ได้ นะครับผมแล้วเราได้ยอดวิวมาแสนวิว อ่า คำถามผมคือเราจะไปหารายได้จากมันได้อย่างไร อ่าพี่น้องลองคิดดูนะครับผมท่านไหนคิดออกอย่างไรก็พิมพ์บอกใน คอมเมนต์ได้เลยนะครับตรงนี้นะเราจะไปหาเงินจากมันได้อย่างไร นะ ส่วนตัวผมนะครับคิดแล้วคิดอีก ก็ยังงงๆว่าเอ๊ะแล้วเราจะไปหารายได้จากมันได้อย่างไง นะครับอย่างมากก็คือแค่แค่พึ่งค่าโฆษณาใน YouTube อย่างเดียว นะครับซึ่งตรงนี้ก็โอเคมันก็ได้นะ นะครับแต่ว่าถ้าเป็น YouTube Short เนี่ย ถ้าจะมีรายได้ให้เห็นตัวเลขสักนิดนึง ยอดวิวก็ต้องขึ้นหลักแสนขึ้นไปนั่นเอง นะครับ แล้วก็อย่างอื่นล่ะครับผมคิดไม่ออกเลยว่าเราจะมีรายได้ได้อย่างไร นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อยากให้พี่น้องนะครับผม พยายามนะ ที่จะโฟกัสในแนวทางที่เราเลือกแล้ว ว่าเราเนี่ยอยากจะทำช่องแนวไหน นะครับโดยแนวทางของเราเนี่ยก็ควรจะเป็นไปในแนวทางที่มันตรง กับสิ่งที่ เรามีความรู้แล้วก็ประสบการณ์ในเรื่องนั้นๆนะ อย่างเช่นผมเนี่ยชอบออกกำลังกาย นะครับผมก็เลยเอาสิ่งที่ผมชอบออกกำลังกายนี่แหละปั่นจักรยานนะแล้วก็มารวมกับ การที่ผมมีความรู้อีกมุมหนึ่งก็คือเรื่องของการหารายได้จาก YouTube ก็เอามารวมกันเลยเห็นไหมแบบนี้ นะครับข้อดีของเราก็คือว่า มันก็จะเป็น สิ่งที่เราเนี่ยทำได้ดีแล้วก็โดดเด่นกว่าคนอื่นนะเพราะว่าหลายคน อาจจะทำ YouTube เป็นนะแต่ว่าอาจจะปั่นจักรยานไม่ไม่คล่องแบบนี้ หรือว่าบางคนอาจจะปั่นจักรยานคล่องแต่ไม่รู้เรื่อง YouTube แต่ว่าเราเอา ข้อดีของเราหลายๆข้อที่เรามีอยู่ นะครับพี่น้องก็ลองคิดดูนะว่า เราเนี่ยสามารถเอามารวมกันได้ไหม นะครับยิ่งรวมกันได้แล้วเนี่ยก็จะเป็นสิ่งดี นะเพราะว่าคอนเทนต์ของเราเนี่ย มันก็จะโดดเด่นแล้วมันก็จะ แตกต่างจากคนอื่นๆนั่นเองนะครับเห็นผมบอกมาตลอดนะครับพี่น้องยุคนี้เนี่ย เก่งอย่างเดียวเนี่ยไม่พอ เพราะว่ามันมีคนเก่งอยู่ในโลกออนไลน์เยอะแยะมากมายนะครับ นะแต่สิ่งที่ทำให้เราเนี่ยเติบโตไวนอกจากความเก่งในเรื่องนั้นๆแล้ว ก็คือเราจะต้องมีวิธีการนำเสนอคลิปของเรา นะครับในรูปแบบที่ คนดูดูแล้วเนี่ย เกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยมันแตกต่าง มันน่าสนใจนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการพูดหน้ากล้อง นะหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของการทำแอนิเมชัน หรือจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้เนี่ยพี่น้องก็จะต้อง พยายามออกแบบคลิปของเรานะให้มันมี ความแตกต่างด้วยนะไม่งั้น โอกาสที่จะสำเร็จเนี่ยมันก็ไม่ง่ายและมันก็จะใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานนั่นเอง นะครับตอนนี้ผมก็ปั่น มาถึง จะออกทางของซอยร่มไทรแล้วนะครับผม แล้วก็เช่นเดิมเลยนะครับพี่น้องนะเดี๋ยวก็ จะต้องยกจักรยาน นะขึ้นสะพานลอยเหมือนเดิม นะครับเพราะว่าจะไปกลับรถเนี่ยมันก็ไกลเหลือเกิน นะขี้เกียจปั่นมันไกลเกินไป นะครับผม แป๊บนึงนะพี่น้อง อ่าโอเคครับ แล้วก็ต่อมาครับผมเมื่อกี้ข้อแรกไปแล้วนะครับสิ่งที่เราควรจะต้องใส่ใจข้อแรก คือเรื่องของ แนวทางการทำคลิปนะครับ ที่มันก็จะต้องชัดเจน นะอย่าวอกแวก อย่า ไปว้าวุ่นกับ ยอดรายได้ นะแล้วก็ยอดวิวของคลิปอื่นๆ ที่เราไปเห็นมานะ หรือว่าที่เราเนี่ยได้รับจากเพื่อนๆมา เอามาโชว์เอามาอวดเราอย่าไปว้าวุ่นกับเขา นะครับ เพราะว่าต่อให้มียอดวิวเยอะ แต่ถ้าเนื้อหาที่เราทำไป มันไม่ได้สอดคล้องกับ สินค้าหรือบริการของเรานะ โอกาสขายได้เนี่ยมันก็จะไม่เยอะนั่นเองนะครับผม อืม วันนี้ เอ่อถือว่าโชคดีครับสำหรับผมนะเพราะว่า ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มันน้อยนะก็เลยสามารถที่จะปั่นไปพูดไปได้ นะครับไม่งั้นเนี่ยจะทำแบบนี้ไม่ได้เลยเดี๋ยวฝุ่นเข้าปาก นะปุ๊บอ่าแป๊บนึงครับผม ต่อมาข้อที่สองครับผมสิ่งที่เราจะต้องใส่ใจแล้วก็โฟกัสก็คือว่า เรานะครับผมจะต้องคิดคอนเทนต์ นะ อย่างไรให้ คนดูเนี่ยนะครับ ได้รับประโยชน์ นั่นเองนะครับผมในเรื่องของการคิดคอนเทนต์นะอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่น้องหลบกัน แวบอืมนะครับซึ่งตรงนี้ในยุคนี้เนี่ย เรื่องของการคิดคอนเทนต์เนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ผมว่าคิดเนี่ยมันคิดง่ายขึ้น นะเพราะมันมีเครื่องมือเยอะในการที่จะช่วยเราคิดนะครับ แต่ผมก็อยากจะฝากบอกพี่น้องว่าพยายาม นะหรือว่ากล้า ในการที่เราเนี่ยจะลองทำอะไรใหม่ๆบ้าง นะครับผมนะอย่ามัวแต่ยึดติดกับสิ่งที่เราอาจจะเคยทำสำเร็จมาแล้วเช่น ตั้งกล้องอุ้ยตั้งกล้องนิ่งๆแล้วก็พูดนะพี่น้องโทษทีนะอ่า นะครับอาจจะเคยตั้งกล้องนิ่งๆแล้วพูดแค่นี้มันก็สำเร็จแล้ว นะครับก็ลองเปลี่ยนดูบ้างนะว่าให้เป็นแบบอื่นบ้าง อาจจะเป็นแบบผมหรืออาจจะเป็นแบบไหนก็ได้อันนี้แล้วแต่พี่น้องเลย นะครับ นะไอ้แป๊บนึงนะพี่น้องโอเค โอ้อันนี้ แหมข้อเสียของอันนี้ก็คือขาที่ขาตั้ง ขาหนีบมันนั่นแหละนะครับมันใช้วิธีการหมุนมันไม่มีตัวล็อกไง นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องก็ลองดูนะอ่าแทนที่จะคิดแบบตรงไปตรงมาเช่นเคล็ดลับการ ทำอาหาร นะครับเราก็ทำเป็นแนวแบบว่า คอนเทนต์แนว challenge คนดูว่าเอ้า ถ้ามีงบหนึ่งร้อยบาท เราจะทำยังไงให้อาหารที่เราทำเนี่ยออกมาแล้วดูน่ากินแล้วก็อร่อยที่สุด อ่ะแบบนี้เนี่ยคนดูชอบเพราะมันเขาเนี่ยไม่เคยเจอไม่เคยเห็น แล้วก็เป็นการท้าทายกับเราด้วย นะครับแบบนี้นะอ่า แล้วก็อาจจะเป็นแนวประเภทที่เรียกได้ว่า ให้คนดู นะครับผม มีส่วนร่วม นะอาจจะสอบถามคนดูก็ได้ว่าในในโพสต์ชุมชนว่าเขาเนี่ย ต้องการที่จะ รู้เรื่องอะไรนะครับแบบนี้ก็ได้หรือว่าเราจะไปดู แนวโน้มสิ่งที่เขาชอบจากในคอมเมนต์ในคลิปของเราก็ได้ นะเพราะฉะนั้นอันนี้ข้อที่สองก็คือสิ่งที่น้องจะต้องใส่ใจมากๆก็คือเรื่องของการ คิด คอนเทนต์นั่นเอง นะครับผมแล้วก็ข้อที่สาม นะครับสำหรับ โปรเจกต์ ปั้นช่อง หนึ่งพัน คนติดตามในวันที่ ห้า นี้นะครับผม ก็คือเรื่องของ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะสถิติต่างๆ นะครับที่พี่น้องเนี่ยเห็นในช่องของเรา นะครับแน่นอนละครับว่าถ้าเราทำช่อง ใหม่แล้วเนี่ย นะครับอย่างของผมเนี่ยผ่านมาตอนนี้ลงมาสามคลิปแล้ว วันนี้เพิ่งลงคลิปที่สามนะครับผมคนติดตามเนี่ย ก็อยู่แค่ตอนนี้รวมกัน ยี่สิบสองคนเท่านั้นเองนะครับ นะเวลาที่เราเริ่มต้นทำอะไรใหม่แล้วเนี่ย ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันไม่มีอะไรง่ายนะครับ นะพี่น้องก็อย่าไป เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อย่าไปตกใจนะครับ กับยอดต่างๆที่มันเกิดขึ้นเพราะว่า แน่นอนแล้วครับว่ามันเนี่ยจะต้องน้อยแน่ๆเลยนะ นะครับ อ่าเป็นเรื่องธรรมดาที่มันจะต้องน้อยอ่าเดี๋ยวผมจะขอยกขึ้นสะพานลอยก่อนนะครับผมพี่น้องแป๊บนึงนะ ปุ๊บอ่าโอเคนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องเชื่อผมเถอะว่าเราก็ ก้มหน้าก้มตาทำคลิปของเราไปเรื่อยๆดีกว่า นะครับอย่าไปดูสถิติอะไรเยอะ นะเพราะว่า ดูแล้วเนี่ยเราอาจจะท้อใจได้ นะครับ เพราะว่าแน่นอนว่าทำอะไรใหม่ๆมันก็จะไม่ค่อยดีอยู่แล้วเริ่มต้น นะเราก็ต้อง กล้าลองทำลองทำผิดลองทำถูกไปเรื่อยๆก่อน นะอ๋อเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้ยชักชักเมื่อย อ๋อโอเคครับ อ๋อแป๊บนึงนะพี่น้องจะถึงแล้วโอ้ย โอ้ยโอ้ โอ้ โอ้โอเคครับพี่น้องถึงแล้ว นะ แป๊บนึงครับ อ่าโอเคครับผมถึงแล้ว นะ แล้วก็ท่านไหนนะครับผมที่ เรียกได้ว่ายังคง ไม่กล้านะครับในการที่จะทำอะไรใหม่ๆ นะก็สามารถที่จะมา ร่วมเดินทางไปกับผมได้นะครับในโปรเจกต์ หนึ่งพันคนติดตามใน สามสิบ วัน นะวันนี้เป็นวันที่ ห้า เอง นะครับโอ้เริ่มเหนื่อย โอ้ตอนนี้รถก็เริ่มติดแล้วเหมือนกันนะครับผมพี่น้องเห็นไหม นะตอนนี้รถก็เริ่มติดแล้ว อ๋อ โอเคนะครับผม นะนี่ให้พี่น้องดูบรรยากาศสักนิดนึงก่อนเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง นะแวบ อ่าพอเห็นไหมครับผมบรรยากาศ ตอนนี้ที่ เส้นกาญจนาภิเษกนั่นเองนะครับผม นะ อ่า โอเคครับ อ่าแล้วก็สุดท้ายนี้ครับผมนะท่านไหนที่ เรียกได้ว่า ดูคลิปแล้ว นานเหนื่อยคิดไม่ออกดูคลิปแล้วเนี่ยมีข้อสงสัยอะไรอย่างไรก็ทักมาคุยสอบถามกับผมได้นะครับผมที่ไลน์ชื่อว่า แอดเสก YouTube ได้เลยนะครับผมนะหรือท่านไหนนะครับผมที่ยังเริ่มต้นไม่ถูกอย่างไรก็ทักมาคุยกันได้เช่นเดียวกันนะนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตไปลุยต่อเลยนะครับผมเดี๋ยวปั่นจักรยานไปที่เหมือนเดิมเลยนะก็อยู่แถว เลยตลาดบางบอนไป นะไปซื้อข้าวให้ลุงก่อนนะครับแล้วก็ฝากซาลาเปา plant-based กุล้วงควงตะหลิวด้วยนะครับของพี่สาวผมเองนะ นะเอาไปฝากญาติผู้ใหญ่ได้ไม่มีเนื้อสัตว์สายเจวีแกนมังสวิรัติกินได้ทั้งหมดเลยนั่นเอง นะครับนะวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับที่มีตาติดตามรับชมกันนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับลงมือเฮ็ด